สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้อ้นจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไทยทาวน์นะ ไปดูว่าแถวย่านอ่าย่านคนไทยที่เขาอยู่กันเนี่ยเขามีร้านขายของมีแบบว่ามีอะไรขายกันบ้าง เพื่อจะได้เตรียมตัวนะ ว่าจะต้องเอาอะไรมาไม่เอาอะไรมานะคะ เพราะว่าบางอย่างที่เนี่ยก็มีแล้วนะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก็การมาไทยทาวน์มาได้หลายวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือเพื่อนๆก็นั่งรถไฟมาลงที่ Central Station นะคะ แล้วเราก็ลงที่จริงๆเราต้องไปออกทาง Eddy Avenue นะคะ แต่ว่าเราสามารถถ้าเกิดว่าเรามาลงที่ Chalmers Street เนี่ยเราก็เดินไปทางนี้นะคะ เลาะไปเพื่อที่จะไป Eddy Avenue นะคะ เราก็มาถึงแล้วค่ะ เนี่ยแหละค่ะ Eddy Avenue นะคะ ก็ถ้าใครมาลงเซ็นทรัลก็จะออกทางออก Eddy Avenue ก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะเดินข้ามไฟแดงตรงนี้นะคะ เดินไปฝั่งตรงข้าม พอเราข้ามถนนมาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอ park หรือว่าสวนสาธารณะใหญ่ๆเลยนะคะ อยู่ขวามือนะคะ ก็เดินเข้าไปเลย อันนี้ก็คือ Belmore Park นะคะ เป็น park ที่อยู่ใกล้ๆไทยทาวน์นะคะ ก็เราจะเดินทะลุ park นี้ไปนะคะ ก็จะถึงไทยทาวน์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไฟแดงตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นข้างหน้าตึกสีส้มๆนี้ก็คือ Capitol Theatre นะคะ ก็ไทยทาวน์จะอยู่ตรงข้าม Capitol Theatre นะคะ ก็เป็นเหมือนโรงละครใหญ่ๆของ Sydney นะ ก็เราก็ข้ามถนนไปเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ก็ไทยทาวน์ก็อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละค่ะ ก็เราเดินมาถึงแล้วนะคะ ไฟแดงอีกแยกหนึ่ง ก็เนี่ยแหละค่ะไทยทาวน์ทั้งข้างหน้า ข้างซ้าย ข้างขวา ก็คือไทยทาวน์หมดเลยนะคะ ก็จะมีร้านไทย ร้านอาหารไทย ร้านที่รับโอนเงินไปประเทศไทยอะไรเงี้ย ก็อยู่ในแถวแถวนี้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะพาเพื่อนๆเดินไปทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าเลยนะคะ นี่นะคะ ไทยทาวน์อยู่ เส้น Pitt Street กับ Campbell Street นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปทางขวามือก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างด้านขวามือเรา เห็นไหมเพื่อนๆเราเริ่มเห็นภาษาไทยแล้วนะคะ ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นร้าน ชนสยามนะคะ ก็ขาย ข้าวขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเราเนี่ยนะคะ ร้านมีอีกร้านหนึ่งด้านขวามือ ก็ชื่อร้านยกยอนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ขายอาหารขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ เย็นตาโฟอร่อยมาก อ่า แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามนี่นะคะ ก็จะเป็นร้านขายของชำ อ่า แล้วก็มีร้านทองก็มี ค่ะ แล้วก็ย้อนกลับมาเรื่อยๆถัดจากร้านทองนะคะ ก็จะเป็นร้านเปรมปรีนะคะ ก็เป็นร้านขายของ แล้วก็เป็นร้านถ่ายเอกสารปริ้นงานนะคะ ถ้าใครต้องการถ่ายเอกสารต้องการปริ้นงาน แล้วก็มาที่ร้านนี้ได้นะคะ มันก็ไปใช้บริการบ่อยเหมือนกันนะ ก็เราย้อนกลับมาที่แยกเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินตรงไปข้างหน้านะคะ ขึ้นไปข้างบน ว่าจะมีร้านอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นร้านชื่อร้านของฝากนะคะ แล้วก็มี X-Wing อยู่ข้างในด้วยนะคะ X-Wing ก็คือเป็นเหมือนเวลาเราจะโอนเงิน ต้องการโอนเงินจากออสเตรเลียไปประเทศไทย หรือว่าจากไทยมาออสเตรเลียก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะพาเข้าไปดูข้างในนิดๆนะคะ แต่ว่าคือข้างในเนี่ยเขาจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นที่โอนเงินด้วยนะ ค่ะ พอเราออกมาจากร้านของฝากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินฝั่งตรงข้ามนะ ฝั่งตรงข้ามถนนเส้นเดียวกันก็จะมีร้านนี้นะคะ ร้านข้าวเหนียว ก็ขายพวกอาหารขายขนมอย่างเงี้ยนะคะ ถัดจากร้านข้าวเหนียวนะคะ ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะมีร้านขายของชำอีกร้านหนึ่ง ร้านชื่อร้านเจริญชัยนะคะ ข้างในก็จะมีคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารด้วยชื่อบุญคาเฟ่นะคะ นี่ร้านเจริญชัย ก็ถ้าออกจากร้านเจริญชัยแล้วเราก็มาทางซ้ายมือนะคะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับ ร้านเก่าแก่ของ Sydney อีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้าน ข้าวสาร ก็ร้านถนนข้าวสารนะคะ ก็จะขายพวกขนมหวาน ขนมไทยนะคะ ก็เป็นร้านอาหารอยู่ข้างในด้วยนะ ตอนกลางคืนก็จะมีดนตรีสด วันนี้เขาปิดนะคะ เสียดายมากๆเลย ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ร้านถนนข้าวสาร มีตุกๆด้วยนะ ตอนกลางคืนก็มีดนตรีสด ก็จากแยกเมื่อกี้นะคะ เพื่อนจำได้เนาะ ทีนี้เราจะเดินมาทางซ้ายมือนะคะ เส้นนี้ก็จะมีร้านไทยเยอะมากเลยนะคะ มีหลายร้านมาก แล้วมันก็มาบ่อยมากนะคะ ก็ร้านแรกเลยนะคะ เป็นร้านสะดวกซื้อ เป็นร้านคอนวีเนียนนะคะ ชื่อร้านเพื่อนนะคะ ก็ร้านเพื่อนก็จะขายพวกของชำ ขาย ขนมเครื่องดื่มอะไรเงี้ย เหมือน เหมือนร้านสะดวกซื้อนะคะ ค่ะ ข้างๆร้านเพื่อนก็จะมีร้าน X-Wing อีกสาขาหนึ่งนะคะ แล้วก็มีจะมีจำปี Travel ก็ไว้สำหรับจองตั๋วเครื่องบินเป็นของการบินไทยนะคะ ถัดมาก็เป็นร้านชาติไทยนะคะ เป็นร้านอาหารหนึ่งในร้านอาหารที่มีชื่อเสียงมากๆของ Sydney นะคะ ชาวต่างชาติก็มาทานกันเยอะ ถัดจากร้านชาติไทยก็เป็นร้านแม่เชง เป็นร้านขายของชำอีกร้านหนึ่ง ถัดจากร้านแม่เชงเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นร้านพรทิพย์ ก็เป็นร้านขายของชำเหมือนกันนะคะ อยู่ข้างๆกันเลย คือร้านขายของชำเยอะมากนะ ที่ผ่านมาที่อ้นพูดไป ก่อนหน้านี้นะ ก็คือเพื่อนๆก็เลือกเดินหาซื้อเอานะคะ ราคาก็ต่างกันเล็กน้อยนะคะ ก็อันนี้ร้านดงนามร้านขายเนื้อ ถัดมาเรื่อยๆ เดินออกมาเรื่อยๆ ก็จะเจอร้านอาหารไทยอีกร้านนึง ชื่อร้านสยามเฮาส์นะคะ ก็ถนนเส้นนี้จะอยู่ตรงข้ามกับ เอ่อ Capitol Theatre นะคะ ที่เป็นโรงละครที่อ้นพูดไปก่อนหน้านี้นะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็ไทยทาวน์มาได้อีกวิธีหนึ่งก็คือนั่งรถรางหรือว่ารถแทรมมาลงที่ไชน่าทาวน์นะคะ ก็ไทยทาวน์ก็อยู่ติดกับสถานีไชน่าทาวน์ของ รถแทรมเลยนะคะ พอเราลงรถแล้วเนี่ยเราก็เดินเข้าซอยด้านหน้านี้ไปเลยนะคะ ก็จะเจอกับร้านสยามเฮาส์เมื่อกี้อยู่ทาง ซ้ายมือนะคะ เราก็จะเจอ สตาร์บัคเนี่ยนะคะ อยู่ตึกสีเหลืองๆอยู่ตรงข้ามเนี่ยนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็ Capital Square ที่อ้นบอกเมื่อกี้นะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ข้างๆ Capital Square ก็จะมีร้านนะบางกอกอีกร้านหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะวันนี้ ก็เป็นร้านไทยชื่อดังอีกร้านหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเดินเข้าไปในร้านขายของชำ วันนี้เราเดินเข้าไปในร้านพรทิพย์นะคะ ว่าเขามีขายอะไรกันบ้าง นี่ค่ะ เดินเข้ามาก็มีผักหลายอย่างเลยนะ ผักชีหอม ผักชีลาว อะไรก็มีหมดนะ ใบชะพูก็มีนะ ราคาก็ตามป้ายข้างบนนี้เลยนะคะ เพื่อนก็ดูนะว่าไหนแพงอันไหนถูกนะ มะละกอ หัวปลี แพงเลยนะ ใบตองอะไรก็มีหมดนะนี่นะคะ ใบโหระพาก็มีนะ กรัมละ สองจุดห้า พวกผลไม้กระป๋อง พวกเครื่องแกงนะคะ พริกแกงต่างๆมีหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้พวกผักนะคะ ผักบุ้ง กวางตุ้ง คะน้า ผักกาดขาวมีหมดนะคะ ราคาก็อยู่ข้างบน กระติบข้าวเหนียวก็มีนะ ถ้าใครต้องการผักก็จะประมาณนี้นะคะ มันไม่เหมือนในตลาดก็ไม่ได้มีให้เลือกเยอะแยะมากมายขนาดนั้น มะม่วงก็มีนะคะ มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงน้ำดอกไม้นี่ถือว่าถูกนะ โลละเจ็ดดอล พวกขนมหวานต่างๆ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองลูกชุบ อันนี้ลูกชุบก็กล่องละสิบสามดอล ฝอยทองกล่องละสิบสองดอล ก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะคะวุ้น มีหมดนะคะ แล้วมันก็มากิน มาซื้อกินบ่อยด้วยนะ พวกกับข้าวที่เสร็จ เหมือนกับข้าวแพ็คเป็นกล่องๆก็มีนะคะ ใครไม่อยากทำทานเอง ทุเรียนนะคะ นี่เป็นทุเรียนสดนะ กล่องละสามสิบสองดอล ผักกาดดอง น้ำพริกหนุ่ม พวกเครื่องแกงข้าวซอย พริกลาบอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ กะทิซอสต่างๆนะคะ มีหมด เหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะ นี่ปลาร้าก็มีนะคะ มีให้เลือกหลายยี่ห้อด้วยนะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าใครมาเราจะไม่มีปลาร้ากินนะคะ น้ำปลา เดี๋ยวจะให้ดูราคาน้ำปลานะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาตาปลาหมึก หนึ่งขวด สามจุดเจ็ด ดอลไม่แพงนะ น้ำจิ้มสุกี้ก็มีนะ ชูรสรสดี ครกก็มีนะคะ แต่ราคาจะแพงหน่อยนะ มีหมดนะ ธูปเทียนอะไรก็มีนะคะ เหมือนเราเดินเข้าไปในร้านขายของชำที่ไทยเลยอะ มีหมดทุกอย่างเลยอะ ข้าวสารข้าวเหนียว นี่ค่ะ แป้งทอดกรอบ แป้งทำขนม เยอะแยะมากมาย มีหมดนะคะ มีหลายยี่ห้อด้วย อันนี้สำหรับแม่บ้านสำเร็จรูปอย่างเรานะคะ ก็มีพวกผงปรุงโลโบให้ทำอาหารหลายอย่างมากนะคะ ซองหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์เองนะคะ ถูกมากแล้วก็สะดวกมากด้วย มันมาซื้อบ่อยมากนะ อันนี้มาถึงอาหารหลักของเรานะคะ มาม่า มีนะคะ ดูราคา เจ็ดสิบห้า เซนต์เอง นี่มันขึ้นราคานะคะ เมื่อก่อนมันแค่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนต์เองนะ แต่ก็ยังไม่แพงมากก็เราก็ยังซื้อกินได้อยู่นะ เพื่อนๆพอได้ไอเดียเนาะว่าแบบมันมีอะไรบ้างอะ่ะ คือมันมีหมดเกือบหมดทุกอย่างเลยนะคะ มาไม่ต้องกลัวอดนะว่าแบบมาอยู่ออสเตรเลียแล้วจะไม่มีอะไรกิน ไม่มีอาหารไทยกิน คือมันมีหมดเลยนะคะ เหมือนที่เหมือนเราเดินซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไทยเลยนะ ลูกชิ้น อันนี้พวกไส้อั่วไส้กรอก แต่ราคามันก็อาจจะแพงหน่อยนะ อันนี้กล้วยนะคะ กล้วยแพงนะ เออ อดไว้ หมูกระทะ อันนี้เป็นร้านหมูกระทะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็เหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะ ก็วันนี้มันมาที่ชนสยามนะคะ ก็จะมากินก๋วยจั๊บ แปดดอล เป็นไงหน้าตา โอเคไหม น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ก็เป็นไงบ้างคะวันนี้มันก็พามาเที่ยวย่านไทยทาวน์นะคะ ก็มีเพื่อนอาจจะเห็นแล้วเนาะว่ามันมีของกินของใช้มากมายเหมือนอยู่ที่เมืองไทยนะ ราคาก็อาจจะแบบสูงกว่าที่ไทยนิดนึง แต่ก็พอแบบใครอยากกินขนมคิดถึงเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยก็พอมาซื้อกินให้หายอยากได้นะคะ นานๆกินทีไม่เป็นไรเนาะเพื่อนๆก็พอจะได้ไอเดียนะสำหรับคนที่ จะมา Sydney จะมาออสเตรเลียเนี่ยก็พอได้ไอเดียว่าแบบเออมันมีอะไรขายบ้างอะไรที่ไม่ต้องเตรียมมานะอะไรที่ต้องเตรียมมาจากไทยนะคะ วันนี้มันก็ได้ ขนมบ้าบิ่นมานะ เจ็ดจุดห้า ดอลกับ โออิชิเดี๋ยวก็ขอตัวไปกินขนมก่อนนะคะ เรากินของคาวเสร็จแล้วเราก็ต้องกินของหวานนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย